คุณปู่คะกินข้าวหน่อยไหมคะ
นี่คุณ เรียกใครว่าปู่ไม่ทราบผมไม่ได้แก่ขนาดนั้นสักหน่อย
งั้นไม่เป็นไรวันนี้ที่ร้านมีโปรโมชั่นลด 50% สำหรับผู้สูงอายุด้วยนะ
ไปกันเถอะปู่หิวแล้วหิวข้าวมากเลย พาปู่ไปหน่อย
โอ้ ไปค่ะ เครื่องดื่มมาแล้วค่ะ
อ้าว ผมสั่งไวน์ไปไม่ใช่เหรอ
นี่คุณปู่คะจะดื่มไปทำไมไอไวน์นั่นน่ะนี่ดื่มโค้กดีกว่าอร่อยกว่าตั้งเยอะ
อ๋อ นี่คุณกะจะให้ผมเสียตังค์เพิ่มใช่ไหม ฮะได้งั้นผมจะคอมเพลนร้านคุณ
นี่ค่ะอาหารที่คุณปู่สั่งมาครบหมดแล้วนะคะ
โอเคโอเค
แต่จะว่าไปอ่ะอาหารที่คุณปู่สั่งเยอะมากเลยนะคะเนี่ย คุณปู่จะกินหมดเหรอคะ งั้นเอาอย่างนี้ไหมคะเดี๋ยวฉันเรียกคนมาช่วยอีก2 คนดีไหมคะ
ใครว่าผมกินไม่หมดกันแล้ว คุณรู้ไหมผมไม่ได้กินของอร่อยอร่อยแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วโธ่ดูถูกนะเนี่ย
ไหนใครจะเลี้ยงข้าวพวกเราเหรอ
พวกเธอสองคนไม่ต้องแล้วไปกลับบ้านไป
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับผมเลี้ยงครับผมเลี้ยงเองครับ <laughs> เชิญนั่งก่อนเลยครับ เดี๋ยวครับผมว่านั่งตรงนี้ดีกว่าครับทำเลดีกว่า <laughs> มาเลยครับ ไป อยู่ไหน เดี๋ยวผมขออนุญาตตักกับข้าวให้นะครับ อ้าวเฮ้ย
ขอโทษนะคะพอดีฉันยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยค่ะเห็นแล้วมันอดใจไม่ไหวอ่ะ
โอ้ธรรมโมสังโฆ งั้นก็เช็คบิลเลยครับเท่าไหร่
2,500 บาทค่ะ
ฮะ2,500อาหารไม่กี่อย่างนี่นะ2,500เลยเหรอ <laughs> โอเคครับมันถูกมากเลยอ่ะ2,500อ่ะ <laughs> งั้นผมสแกนเลยนะครับ
เนี่ย
โอเคครับ <laughs>
บ๊ายบาย
หมายความว่าไงอ่ะ
ก็ถึงบ้านคุณแล้วไงคะ
เอ้า ไหนบอกจะแถมสาวสวยกลับบ้านไงแค่นี้เองเหรอ อะไรวะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ สาวสวยที่จะแถมให้คุณน่ะก็ฉันนี่ไงคะ
เย็ดแหม่ตัวอะไรดิ
อะไรวะ ไม่สวยตรงไหนเนี่ยแต่งหน้าออกจะสวยขนาดนี้